พาไปดูหน่อยว่าใครทำอะไรอยู่นะ
ไม่ไม่ลงไม่ลงดิฟเธอ
ไหนไปดูสิ
โอกาสคุณมาแล้ว
ลอง เธอลองอะไรไม่น่าลง
มาสิ มาสิ อ๋อ ก็มาเล่นพู เล่นพูกับอาดิฟไหน
โอ้ย
มาดูพี่วีสิ มาดูพี่วีสิ
โอ้ยว่าน้องไหนบอกว่าครึ่งแก้วไงกินเด็กแก้วนั้นน่ะพี่วีได้กับบิ๊กเองพวกอ่อน
ไม่เอา
เราจะว่ายน้ำวันนี้เราจะจะว่ายน้ำไหม
คามิวอยากว่ายไหมลูกอืมมีสไลเดอร์ด้วย
Get in your clothes.
อ่ะ เข้าไปซิ ไปดูซิ ใครทำอะไรอยู่ ไปดูซิ อืม ครับ
Swimsuit.
แกลองมาชิมซิน้ำจิ้มซีฟู้ดอะ
มีอันนี้เต้
ให้ป๊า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 ชิม
มี
ไหว
มีอันนี้เต้
มานี่มา อ๋อ มี อ๋อเหรอลูกเหรอ
ร้อนอุ้ยหอมหอมน้ำจิ้มซีฟู้ด
มา เจ็บอีกแล้วใช่ไหม
จะร้องเพลงหวังอี้ป๋อกัน